สวัสดีฮะทุกคนพบช่อง Mickeymix Time นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปรีวิวของเฟี้ยวกันอีกแล้วนะฮะทุกคนโอ้โห ทำโคตรบ่อยบอกเลย <laughs> รีวิวของเฟี้ยวในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวขนมกันอีกแล้วนะฮะโอ้โหหลาย EP มากๆนะฮะทุกคน แต่เจ้าขนมเนี่ย มันเป็นขนมในตำนานด้วยผมอยากที่จะมารีวิวตั้งนานละแต่ผมก็หาซื้อไม่ได้ไงของเวอร์ชันญี่ปุ่นแต่ตอนเนี้ยประเทศไทยนำมาผลิตแล้ว โดยขนมที่ผมจะมารีวิวนั่นก็คือเจ้า เน่ช็อกโกบีนั่นเองครับทุกคนโอ้โหขนมของ ชินจังจอมแก่นนั่นเองครับโอ้โห ทางพิก้าเนี่ยได้นำมาผลิต ในเวอร์ชั่นของไทยนะครับโดยมี ลิขสิทธิ์ของบันไดอยู่ด้วยนะฮะเหมือนกับของ Japan เลย ก็ไม่ต้องเสียเวลากันมากมายนะฮะทุกคนไปดูกันดีกว่าว่าในกล่องมันจะมีอะไร
Okay.
แล้วมันจะอร่อยขนาดไหนผมอยากลองชิมมากๆเลยนะฮะก็ ไปรับชมกันเลย ไป โอเคครับทุกคนก็มาเริ่มการ unbox เจ้าช็อกโกบีเวอร์ชันไทยอะไรดีกว่านะฮะ
Okay.
ก็นี่มันจะ ข้างกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ดูข้างกล่องก่อน คล้ายๆกับของ Japan เลยนะ นี่ก็คือ ของแถมในกล่องนะฮะทุกคนก็จะมีเจ้าการ์ดพลัง 24 แบบแถม 1 กล่องต่อ 1 ใบแล้วก็ pop-up 1 กล่อง ต่อ 2 ชิ้น <laughs> แม่งเอ้ยงงงวยมากมันจะเป็นสติ๊กเกอร์ pop-up อะ เรามาแกะกันเลยดีกว่าทุกคนนี่ ตรงนี้คือที่แกะนะฮะทุกคน
Okay.
โอเค แกะไงวะ อ๋อ แกะอย่างนี้ก็ได้ <laughs> กลับมาลาย เราอะแกะแบบธรรมดาโลกไม่จำหรอกนี่ นะ มา นี่ฮะ ก็จะเป็นขนมเจ้าช็อกโกบีนะฮะทุกคน อย่างสุดบอกเลย แล้วก็ข้างในก็จะมีการ์ดพลังนะฮะเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าการ์ดพลังคืออะไร อ่ะ เอาแล้วนะฮะ ผมไม่เห็นนะ มา หนึ่ง สอง สาม สืบ โอ้วิบวับเฉยยังเฟี้ยว มันเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ ชินจังกับประเทศสิงคโปร์นะนี่ เฮ้ย การ์ดสวย มีเลเซอร์ด้วยอ่ะ โอ้ ยังเฟี้ยวดูข้างหลัง เฮ้ย น่าสะสมจัด โอ้ย ขอการ์ดห้ามพลาดเลยนะฮะทุกคน
Okay.
มายังมีของอีกชิ้นหนึ่งนะฮะทุกคน ก็จะเป็น นี่ เป็น pop-up sticker นะฮะ เอาไว้แปะพวกตู้เย็นได้ ผมก็จะได้ นี่ชินจังกับ ฮิมาวาริป่าวะ ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ละ ที่เป็นน้องของชินจัง แล้วก็ไอหมา หน้าโง่ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย ได้อยู่ มา คราวนี้หมดละ โอ้โห เฮ้ย คุ้มอยู่ 25 บาทในการมาสะสม เฟี้ยวเฟี้ยว มา เรามาซอยขนมกันดีกว่า
Okay.
คนหลังกล้องผมอ่ะ อยากกินขนมตั้งนานแล้วใช่ไหม
มั่ว
มา ผมก็อยากกินขนมมาตั้งนานละ ผมหิว ว้า กลิ่นช็อกโกแลตลอยมาเลยนะฮะ
Wow.
มา ชิมกันก่อน นี่ ดูรูปทรงเสีย เป็นรูปดาวเหมือนในอนิเมะเลยนะฮะทุกคน มา โอ้เข้มข้นอยู่นะ อร่อยจัด เอาไหม เอาไหม พูดดังๆ
เอา
เอาไป อร่อยไหม บอกในกล้องสิ
อร่อย
ก็ คลิปนี้เนี่ย มากินขนม รีวิวการ์ด แล้วก็รีวิวเจ้าสติกเกอร์ ที่อยู่ในกล่อง แล้วรีวิวไอ้เนี่ย บอกเลยว่าคุ้มจัดในราคา 25 บาทนะฮะ ไปหาซื้อได้ตาม 7-Eleven ใกล้บ้านคุณ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ด้วย แต่ขายของหน่อย ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะทุกคนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วกด Subscribe กับผมช่อง Mickeymix Time ด้วยนะครับทุกคน โอ้โห ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะทุกคน โอ้โห
Okay.
ป่ะ บ๊ายบาย See you.